กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ นะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ บนนะครับ บนให้หลัก หก หลัก แปด หลัก หก หลัก แปด นะครับ สามตัวบนให้มานะครับ แปด เก้า สาม สาม เก้า หก เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า สองตัวให้มานะครับ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม แปด หก แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แอด เอ็ม นะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ นะครับ เต็งโต๊ดนะครับ ให้มานะครับ แปด สอง สอง เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง สอง สาม สอง สอง แปด สอง หก เก้า สอง หก ศูนย์ สอง หก สาม สอง หก แปด สอง แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง แปด สาม สอง แปด นะครับ สองตัวบนนะครับ สอง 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 หก สอง แปด นะครับ สองตัวล่างนะครับ ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม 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 เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับ ไปกลับนะครับ แอด เอ็ม นะครับ เป็นทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ นะครับ เต่าแดงนะครับ ให้สามตัวมานะครับ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ นะครับ ข้อมูลล่างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เต่าแดงนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก นี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ โชคดีมีโชค ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ